อาม่าจะไปว่ายน้ำที่ไหนเนี่ย
เรื่องของกู
เล่นโยคะเหรอ
เออไม่ใช่
เอาใช่หรือไม่ใช่เนี่ย
เรื่องของกู
ทำอะไรอะรำไทเก๊กเหรอ
ไม่ใช่
อาม่าเต้น วาย เอ็ม ซี เอ เหรอใช่ป่ะ
ไม่ใช่ มึงอย่าทำอะไรมากมายนักนะกูชดชักรำคาญนะนะจะบอกให้นะ
เอาก็ไม่รู้ว่าม่าทำอะไรอะ
กูก็เต้นสีท่าฮิตใหม่ของวัยรุ่น
รุ่นไหนนะม่า
ก็รุ่นแม่มึงอ่ะพูดซ้ำพูดซากรำคาญมึงเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยเออเขาจะมีเกมใหม่จอยักษ์นะใจกลางเมืองที่แรกประเทศไทยเลยเว้ย
นี่มันเกมอะไรของอาม่าเนี่ย
เกมซ่าไฟเยอร์
ฮะ
เกมซ่าไฟเยอร์แล้วไม่ต้องมาหาสิ
อ้าว
ก็บอกว่าเกมซ่าไฟเยอร์
นี่มันคุยกันเลยทะเลาะกันเนี่ยมันก็ต้องตกใจหน่อยดิ
เออ ซ่าไฟเยอร์
รู้แล้ว
แหมมึงเนี่ยกวนตีนประสาทเลย
ไม่ กวนประสาทหรือกวนตีนนะเอาสักอย่าง
กวนตีนทั้งกวนประสาท
แล้วเกมมันเป็นยังไงอะ
เกมมันเป็นสนุกซ่าอย่างกับเล่นไฟเบิร์ดเลย
ไฟเบิร์ด
ไฟบอร์ดไฟบอร์ด
อ๋อ พาไปดูได้ไหม
ได้
อาม่า
อะไร
ดูดิอาม่าโคตรอลังการเลยอะ อาม่าเห็นไหมเนี่ย
เห็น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 
ชักสนุกแล้วแซ่อาม่า
อะไร
มาแข่งกันดีกว่า
กูชนะมึงอ่ะ
เอาอีกแล้ว ขี้คุยอีกแล้วอ่าลองดู
Zaa Flyer.
อาม่าพร้อมยังครับ
Ready, Zaa! Ready,
เอาเลย
กองเชียร์
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วขอกองเชียร์เยอะ
กูชนะแน่นอนเองสู้กูไม่ได้หรอกนะ
แบบมึงเนี่ยเกมยังไม่ทันจบเลยมะ
โกงคนแก่มึงอย่าโกงคนแก่นะ
โกงอะไรอะมะ
วิตามินเอ วิตามินซี กัวรานาสกัด
แซงชะมัดเลยจะยอมยอมกูหน่อยก็ไม่ได้ไม่เห็นว่ากูเป็นคนแก่
เขย่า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  Set set Charge and go! You win!
อะไรแล้วไปให้ไปสด
มันอร่อยอร่อย
อาม่าถ้ามันสดชื่นขนาดนี้ไปสนุกกันต่อดีกว่าอาม่า
มึงจะอยู่ไปถึงไหนวะกูจะกลับบ้านแล้วนะ
โอ้มากำลังสนุกเลย
เล่นในมือถือก็ได้เว้ย
จริงเหรอ
ใช่ก็เล่นในนี้ก็ได้เล่นได้ทั้งวันทั้งคืนเลย
โอ้มาสนุกจริงๆด้วย
ก็สนุกสิ
โอ้มา
เล่นแล้วได้รางวัลนะ
อาม่าพูดจริงเหรอเนี่ย เล่นแล้วได้รางวัลด้วย
ใช่
อยากสนุกแบบผมกับอาม่า ห้ามพลาดครับตามสถานที่และที่อยู่ด้านล่างนี้ครับ
ใช่เอ็งชี้ทางโน้นนะเอ็งอย่ามาชี้ถูกหัวกูสิเว้ย
อ้าว อ๋อทางนี้อาม่า
เออ
ทางนี้ครับ
ก็ชี้ทางนี้แล้วไปชี้ทางไหนอ่ะ
ชี้อะไรมา
เออ
และสนุกพร้อมกันทั่วประเทศกับเกม Zaa Flyer ได้เลยครับเล่นได้ทั้งสามอย่างครับทั้งมือถือแท็บเล็ตและก็คอมพิวเตอร์เลยครับเล่นกันง่ายๆแบบนี้ครับแล้วยังได้ลุ้นรับของรางวัลจัดเต็มจาก Lady Zaa อีกด้วยฮะ
Ready Zaa!